เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
ทุกประการเหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมา สิบสี่ พฤษภาคม
ผมจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เลือกก้าวไกลยังไงก็เลือกเหมือนเดิม ครั้งหน้าแลนด์สไลด์ส้มทั้งแผ่นดิน โอ้ เมื่อยลิ้นแทน <laughs> โอ้ย นะครับเขาเป็นอะไรของเขานะเวลาพูดนะเขาต้องแบบ เลือกขวัญเลือกส้มทั้งแผ่นดิน อย่างเงี้ยพอลิ้นเปี้ย <laughs> พูดใจมันชัดชัดหน่อยนะ ทำไมเขาไม่พูดชัดๆเวลาพูดเวลาพูดเขาก็พูดชัดนะแต่เวลาพูดบนเวทีเขาจะพูดไม่ค่อยชัดนะเป็นไรวะ นะครับ ต้องเลือกก้าวไกล อย่างเงี้ย ละเอกลิเกเหลือเกิน <laughs> โอ้ยเมื่อยลิ้นแทนนะครับ นะ บอกว่าจะกลับมาแลนสไลด์ นะบอกว่าจะยิ่งใหญ่นะครับสามร้อยที่นั่งโอ้โห สุดยอดนะบอกว่าจะล้มรัฐบาลให้ได้ นะรักธวัชชัยยังไงก็รักพิธาอย่างนั้น <laughs> นี่ นะยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่เลิกเพ้อเจ้อนะครับยังไม่เลิกเพ้อเจ้อ เขาเขา เขาก็ต้องพูดเพ้อเจ้อไว้ก่อนนะเขาก็ต้องวาดฝันไว้ก่อน นะครับตามสไตล์เขาอะนะเขาต้องโม้ต้องเล่นใหญ่ ต้องพูด ขายฝันน่ะภาคนี้มันขายฝันเก่งนะ แล้วคนก็ชอบด้วย นะครับถามว่าคนที่ไปเนี่ยไปชุมนุมไปนั่งอะไรเนี่ยอุ้ย นะ ก็ยังไปอยู่ก็ยังไปไลฟ์สดไปถือกล้องถ่ายยังไปแห่ยังไปแหนอยู่ นะฮะยังไม่ตาสว่างด้อมส้มยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่ นี่นี่ขนาดเป็นฝ่ายค้านนะ เออนี่ขนาดโอ้โหสารพัดนะ เออ นะครับ จะแลนสไลด์เอาแอดมินให้เลยครับ ให้ เขาบอกว่าจะสามร้อยที่นั่งใช่ไหมแอดมินเกให้เลยเอาไปเลยครับห้าร้อยที่นั่ง นะชนะไปโลดอยากชนะเท่าไหร่ชนะไปเลย เออ <laughs> นะอยากชนะเท่าไหร่ชนะไปเลยตัวเลขอ่ะพูดไปเยอะๆเอาสักพันที่นั่งไปเลยครับ นะ เออ นะเพราะว่าอะไรครับคือ ยังไงยังไงมันมันก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่ะ จะชนะสักพันที่นั่งก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกเพราะอะไรเพราะมันจะโดนยุบอยู่ลำมาล่อเนี่ย นะ ไอ้คดีหาเสียงหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย จะโดนยุบอยู่มาลำมาล่อ ต่อให้ยุบแล้วตั้งพรรคใหม่ไปหาเสียงแก้หนึ่งหนึ่งสองอีกก็โดนยุบอีก เออ นะครับ อยากได้เท่าไหร่ก็พูดไปเถอะนะส้มมันเชื่อหมดแหละกรี๊ดหมดแหละ นะพิธาพูดอะไรก็ดูดีนะครับต้องเลือกก้าวไกลคนรุ่นใหม่ต้องเลือกก้าวไกล เออ นะ ตัวเองเนี่ยโดนหนึ่งหนึ่งสองอยู่เนี่ยนะครับ แต่ละคนนะไอ้ปิยบุตรก็ถอนไปแล้วเดี๋ยว นะถอนตัวไปแล้วไม่รู้จะลี้ภัยวันไหนก็ไม่รู้ นะ เออ วงแตกกันไปสารพัดนะครับ นะไอ้ช่อก็โดนจริยธรรมนะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะ เออ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยธนาธรนี่ตัดสินนี่คดีลุกป่านี่ นะวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนี่แหละนะ เออ นะอยากแลนสไลด์ไปไหนก็ไปเถอะนะครับอยากสไลด์ไปไหนก็ไป เอาให้เต็มที่นะ โอ้เพอเจอไปเรื่อยเปื่อยนะคนพวกนี้นะด้อมส้มก็ไม่ตาสว่างทีนะ เลือกก็เลือกกันมาอยู่นั่นแหละก็ไม่เข้าใจ นะครับ ขายฝันเก่งเหลือเกิน